กินน้ำแซ่บไปซื้อมาฝากเห็นว่านี่ เออ
อืม เนี่ย ไม่ อือฮึเล่นอีกแล้ว
มันก็จะมียังไงอะนะ อุ้ยวันนี้เรามีสปอนเซอร์เข้านะทุกคน
เล่นแล้วเล่นเยอะ
สปอนเซอร์ใหม่นะครับเถ้าแก่น้อยนะครับ ตังแห้ง
เกรง
สปอนเซอร์
ไปเที่ยวไหนมาวันนี้
เราก็มีเหมือนกันนะครับเถ้าแก่เท่า
อืม ไปเที่ยวไหนมา ก็ไปทำงานหนูไปเที่ยวไหนมา อืม อืมไปเที่ยวไหนมา
ตัวแล้วเหมาอ่ะมาเบิร์ดร้านนี้ออกยัง
ฮะ
ไอ้เนี่ยก็จิ้มจุ่ม
เออ
ไปกันกินมากับเป็นห้อน วันนี้กับพากันขี่รถไปล้มอยู่ห่างบนห้อนลาย แอร์กับใส่บ่ได้ครับแอร์กับโคตรแอร์ห้าง ห้อนลายพี่น้อง นางเอกเอ็มวีไปใส่หน่อยๆไปใส่อะ
อืม ไปเที่ยวไหนมา ไปหรอก จีบสาวไหนมา ต้องอาย ไม่ต้องอาย อือหืออือหือ อือ ตาแป๋ว ตาแป๋วตาเหล ตาเหลโอ้ย อือหือ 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 อือหือตาเซาะ
ห้อนอีหลีห้อนแบบใจสิขาดอีหลีขอลองลอง
ตาเซาะ ตาแสบ เนี่ย
สี่วันสี่ห้าหกวันนี้
นักเลงประจำซอย
สามารถอันตรายคือร้อนมากเราไม่ได้เป็นปืนปูนว่าพี่น้องโฟกมันโฟกขึ้นมันตากแดดเบิดมือพี่น้องเห็นไหมเราน่าจะร้อนนะเนี่ย
อืม อือหือ
แต่ว่าพี่อยากฟูกันนี่
ไปเล่นไหนมาเนี่ย
มันหอน
อืมไปติดสาวไหนมา
ไม่ฟูกันนี่ร้อนไป
อืม
มันร้อนมาก ใช่มันโฟกมันโฟกขึ้นมามันหอน
ฝากกดไลค์ติดตามกดซับสไครต์ตะไคร้ด้วยนะครับ
เฮ้ยยังกับสีขาย
ในช่องคนรักงานด้วย จะได้ดูไอ้ตัวแสบต่อนะครับ